เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup 14:12 น.พลเอกประยุทธ์ได้ฤกษ์ฉีดวัคซีนโควิด -19 วันพรุ่งนี้หมอยงลงเข็มเองหลังชวดมา2 ครั้งยึดขั้นตอนและความปลอดภัยด้านสาธารณสุข 14:25 น.พลเอกณัฐพลเผย 17 มีนาคมชัดเคาะมาตรการสงกรานต์ก่อนเสนอศบคชุดใหญ่ 19 มีนาคมนี้บอกคลัสเตอร์ใหม่บางแคไม่กระทบเชื่อมั่นกระทรวงสาธารณสุขคุมได้ 14:34 น.ชวนนัดคุยวิป3ฝ่ายพรุ่งนี้หลังตีความคำวินิจฉัยศาลแตกต่างกันประเด็นโหวตแก้รัฐธรรมนูญวาระ3 14:40 น.เพนกวินลั่นอดข้าวประท้วงจนกว่าจะได้รับการประกันตัวขณะห้องพิจารณาคดีวุ่นมวลชนปาขวดน้ำกรีดร้องกลางศาลล่าสุด 14:53 น.จุรินทร์สั่งพาณิชย์จังหวัดคุมเข้มราคาปาล์มต้นฤดูป้องปรามพ่อค้ากดราคาเกษตรกรชี้ปีนี้อยู่ในเกณฑ์ดีสูงสุด7 บาทต่อกิโลกรัมเกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup